เพื่อนๆครับการใช้ความรุนแรงของตำรวจกับคนผิวดำในสหรัฐตอนนี้กำลังเป็นประเด็นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากเมื่อช่วงต้นเดือนนี้ครับมีชายผิวดำคนหนึ่งอายุ ยี่สิบเก้า ปีเป็นพนักงานของ FedEx ชื่อว่า ไทรี นิโคลส์ นะครับเขาถูกทำร้ายร่างกายแล้วก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตในอีกสามวันต่อมา ตอนนี้ตำรวจทั้ง ห้า นายซึ่งเป็นคนผิวดำเหมือนกันเนี่ยถูกไล่ออกจากงานแล้ว แล้วก็ถูกตั้งข้อหาร้ายแรงสี่ข้อด้วยกันนะครับ แต่มันก็พ่วงมาด้วยคำถามว่าการใช้ความรุนแรงของตำรวจกับคนผิวดำในสหรัฐทำไมถึงแก้ไม่ตกสักที ถ้าเรายังจำกันได้ก่อนหน้านี้เมื่อปี สองพันยี่สิบ มีกรณีของจอร์จ ฟลอยด์ที่เสียชีวิตในลักษณะคล้ายๆกันด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็มีความพยายามที่จะออกกฎหมาย ผมเรียกสั้นๆว่ากฎหมายจอร์จ ฟลอยด์แล้วกันนะครับ คือกฎหมายฉบับนี้เนี่ยผ่านความเห็นชอบจากสสไปแล้วนะครับ แต่ว่ามาค้างอยู่ที่สว เพราะว่าสมาชิกพรรครีพับลิกันบางส่วนก็ไม่เห็นด้วยในการเร่งรัดออกกฎหมายฉบับนี้ ทีนี้พอกฎหมายมันยังไม่สามารถออกมาบังคับใช้ได้อย่างเป็นรูปธรรมไอ้เจ้าปัญหาเรื่องของการใช้ความรุนแรงของตำรวจกับคนผิวดำมันก็ยังค้างอยู่ในสังคม กลายเป็นปัญหาที่ฝังรากลึกในสังคมอเมริกันแบบนี้นะครับ สถิติหลังจากที่จอร์จ ฟลอยด์เสียชีวิตจากการใช้ความรุนแรงของตำรวจเมื่อปี สองพันยี่สิบ จะบอกเพื่อนๆว่าตลอด สอง ปีกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ยการใช้ความรุนแรงของตำรวจไม่ได้ลดลงเลยนะครับ ถ้าเรามาดูตัวเลขสถิติของผู้เสียชีวิตจากการถูกตำรวจสังหารมีสูงถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง คนเมื่อปีที่แล้วนะครับ และ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เป็นคนผิวดำด้วย น่าสนใจครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนิโคลส์ในครั้งนี้จะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้สังคมอเมริกันได้มากน้อยขนาดไหน หรือท้ายที่สุดแล้ว อุปสรรคสำคัญก็ยังอยู่ที่ฝ่ายนิติบัญญัติ รวมถึงสมาชิกพรรครีพับลิกันบางส่วนที่ไม่เห็นด้วยกับการปฏิรูปตำรวจครั้งใหญ่ด้วยครับ